Chicken Gun มันคือเกมไก่กากา ใครว่าไก่ต้องดูให้ดีๆนะ ไก่เทพ Chicken Gun ทุกคนชอบว่าไก่ว่าไก่นั้นอ่อนแอแต่ไก่นั้นไม่อ่อนแอไก่นั้นแข็งแกร่งที่ผู้นายคิดเยอะไก่นั้นเข้มแข็งกว่าพวกนายอีกไก่นั้นสู้ชีวิตมากแต่ชีวิตสู้กลับไก่นั้นก็สู้ต่อไป คนแม่งก็เอามาทอดกินกัน Chicken Gun ก็เลยเกิดขึ้นมา พวกไก่ออกอาละวาดแล้วไม่รู้จะต้องทำยังไง Chicken Gun โฮ มากลัว
ไก่อย่างพวกเจ้านั้นอ่อนแอไม่สามารถสู้หมูอย่างพวกข้าได้ ไก่อย่างพวกเจ้าจะต้องตกเป็นอาหารของพวกมนุษย์เท่านั้น ไก่อย่างพวกเจ้ามันกาก
ว้ลุยเข้าไปเลย Chicken Gun นั้นไม่ใช่เกมธรรมดาใครว่าเกมนี้เป็นเกมของเด็กไม่แค่แต่เกมนี้มันเล่นมันมากเลยผมชอบมากๆเลยนะใครจะว่ายังไงก็ช่างหัวมันเกมนี้ผมขอเล่นตลอดชีวิต เย่เย่ Chicken Gun